กลับมาติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับ คลิปนี้ผมจะพาไปฟังเรื่องราวของการลักพระศพ ธรรมเนียมปฏิบัติจากอดีตสู่ปัจจุบัน แต่ก่อนจะไปฟังนั้นต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์ บล็อกดิต ดอท คอม ด้วยนะครับ คำว่าลักพระศพเป็นชื่อเรียกกันอย่างไม่เป็นทางการของเจ้าพนักงานภูษามาลา ที่ใช้พูดถึงขั้นตอนการอัญเชิญพระศพไปยังพระเมรุ ก่อนงานราชพิธีจะรีบกระทำในเวลากลางคืน หรือเช้ามืดก่อนงานพระราชพิธีโดยอัญเชิญพระโกศทรงพระศพออกจากตำหนักหรือวังที่ประทับ ขึ้นยังพระราชยานรถม้าหรือราชยานคนหาม ไปยังสถานที่ใดที่หนึ่ง เพื่อตั้งรอริ้วขบวนงานพระราชพิธีที่กำหนดเกิดขึ้นในตอนเช้าครับ ดังตัวอย่างในเหตุการณ์ลักพระศพที่เคยบันทึกเอาไว้ คือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ในงานพระศพของสมเด็จเจ้าฟ้ามหามาลา องค์ต้นราชสกุลมาลากุล ได้จัดขึ้นที่วังถนนหน้าพระลาน บริเวณท่าพระเมื่อถึงกำหนดวันต้องพระราชทานเพลิงนั้น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระศพลงไปยังเรือพระประเทียบ ในเช้ามืดของวันนั้น จากนั้นล่องพระศพโดยขบวนเรือ ท่าพระไปยังท่าเตียน โดยบนเรือนั้นมีเหล่าพระโอรสเข้าประคองพระโกศอยู่ ขบวนเรือล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยาลงไปถึงท่าเตียนครับ จากนั้นจึงชักพระศพขึ้นมาบนท่า จากนั้นก็อัญเชิญพระศพไปยังท้ายวัดพระเชตุพนณที่นั้นขบวนราชยันตรารถรอรับอยู่ เพื่อเข้าพิธีออกพระเมรุในช่วงสาย อันหนึ่งการลักพระศพนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกพระศพนะครับ แต่จะเกิดขึ้นกับบางกรณีเท่านั้น เช่นวังที่ตั้งพระศพนั้นอยู่ไกล หรืออยู่อีกฝั่งของแม่น้ำ ห่างไกลจากวัดหรือจากเมรุ ที่จะทำการพระราชทานเพลิง ดังนั้นการลักพระศพก็คือการอัญเชิญพระศพมายังสถานที่ที่สะดวกต่อการจัดริ้วขบวน และที่สำคัญคือเป็นการย่นเวลาให้เร็วขึ้น มาถึงในยุคปัจจุบันครับ อย่างที่เราได้ทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าธรรมเนียมการปฏิบัติเกี่ยวกับพระบรมศพ และพระศพของพระราชวงศ์นั้น มีการปรับเปลี่ยนไปมาจากอดีตอย่างเห็นได้ชัด เห็นชัดเจนในเรื่องหนึ่งก็คือการนำเอาหีบมาใส่พระศพ แทนที่จะใช้พระโกศ ดังนั้นเมื่อพระศพประดิษฐานลงหีบ พอถึงวันแห่จึงทำให้บนพระมหาราชรถนั้น มีเพียงพระโกศเปล่า เนื่องจากพระมหาราชรถนั้นสร้างไว้ตั้งแต่ต้นกรุง ออกแบบให้วางได้เฉพาะพระโกศเท่านั้น หีบทรงพระศพจึงไม่สามารถขึ้นวางบนพระมหาราชรถได้นั่นเองครับ เจ้าพนักงานจึงต้องทำการลักพระศพล่วงหน้าไปก่อนในเวลากลางคืน โดยอัญเชิญหีบทรงพระศพเข้ายังตู้เย็นพระที่นั่ง จากนั้นตั้งขบวนเคลื่อนไปยังท้องสนามหลวง พอถึงก็ชักพระศพขึ้นยังพระเมรุ เพื่อรอริ้วขบวนราชพิธี ที่จะแห่พระโกศเปล่าตามมาภายหลังดังหมายที่กำหนดการนั่นเองครับ จากภาพด้านซ้ายก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ามหามาลา กรมพระยาบำราบปรปักษ์ พระราชโอรสในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สอง ประสูติแต่เจ้าฟ้าหญิงกุณฑลทิพยวดี จากภาพด้านขวาคือการอัญเชิญพระศพและพระศพในอดีตครับเรื่องของศพบรรดาศักดิ์นั้นนับเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรครับเพราะส่วนใหญ่ศพผู้วายชนเหล่านี้จะได้รับพระราชทานโกรธสำหรับใส่ศพและจะเก็บศพไว้นานพอสมควรบางรายเก็บไว้นานถึงสามปีเลยทีเดียวนะครับในส่วนของพระศพของพระราชวงศ์ก็เช่นเดียวกันที่มักจะเก็บพระศพไว้นานสืบเนื่องมาจากต้องรอพระราชทานเพลิงศพในหน้าแล้งเท่านั้นเพราะในอดีตในช่วงฤดูฝนท้องสนามหลวงจะเต็มไปด้วยน้ำและใช้เป็นนาหลวงสำหรับปลูกข้าวพอเข้าฤดูหนาวจึงเริ่มก่อสร้างพระเมรุเพื่อให้ทันพระราชทานเพลิงในหน้าแล้งดังนั้นจะต้องมีกรรมวิธีบางอย่างเพื่อที่จะเลี้ยงให้ศพอยู่ได้นานๆโดยปราศจากกลิ่นเหม็นรบกวนเพราะในอดีตนั้นไม่มียาฟอร์มาลินกันศพเน่าเสียหรือว่าสารเคมีเพื่อให้ศพแห้งไปเองเหมือนในปัจจุบันครับ ต่อมามาดูกรรมวิธีการเลี้ยงศพเพื่อให้ศพอยู่ได้นานๆครับซึ่งในกรณีนี้ก็เป็นบางศพเท่านั้นโดยเริ่มจากการกรอกสารเคมีบางอย่างเข้าไปทางปากของศพเพื่อให้ไหลเข้าสู่ร่างกายเช่นสารประหลอดบางทีก็กรอกด้วยน้ำผึ้งซึ่งเป็นวิธีโบราณแต่เนื่องจากประเทศไทยเป็นเมืองร้อนการกรอกสารเคมีเพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้มากนักนะครับทำให้เศษอาหารที่ติดอยู่ในศพนั้นเกิดปฏิกิริยาแบคทีเรียที่อยู่ภายในหรือพูดภาษาบ้านๆก็คือเน่าในซึ่งส่งผลให้มีน้ำเหลืองน้ำหนองหรือน้ำเสียต่างๆไหลซึมออกมายิ่งหากวันใดมีการกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินมาฟังสวดด้วยแล้วเจ้าพนักงานที่อยู่ในงานเฝ้าจึงต้องเข้มงวดเรื่องกลิ่นเป็นพิเศษครับโดยการสุมเครื่องหอมจากสมุนไพรด้านหลังพระโกศเพื่อไม่ให้มีกลิ่นออกมารบกวนนั่นเองครับดังนั้นก่อนถึงงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือขึ้นอยู่กับกำหนดการเจ้าพนักงานจะอัญเชิญพระศพออกมาจากโกศเพื่อเปลื้องเอาผ้าห่อศพนั้นออกแล้วนำร่างนั้นไปต้มในกระทะใบบัวซึ่งน้ำต้มศพมีส่วนผสมของเนื้อไม้ที่สรรพคุณให้กลิ่นหอมเมื่อต้มน้ำเดือดก็จะใส่สมุนไพรหอมตามลงไปอีกรอจนศพเปื่อยก็จะเชิญศพขึ้นมาทำการรูดหากเป็นพระศพก็จะเรียกว่าถวายรูดคือค่อยๆรูดเอาเนื้อหนังหรือเอ็นกล้ามเนื้อออกจนหมดแม้กระทั่งเครื่องในต่างๆจะเหลือไว้ก็เพียงแต่กระดูกขาวๆจากนั้นเจ้าพนักงานก็จะอัญเชิญใส่ผ้าขาวลงสู่พระโกศเตรียมพระราชทานเพลิงศพต่อไปสำหรับเนื้อหนังที่อยู่ในกระทะนั้นก็ทิ้งไม่ได้แต่จะมีพิธีกรรมเช่นเดียวกับการพระราชทานเพลิงพระบุพโพหม่อมราชวงศ์จักรรถจิตพงศ์เคยเล่าไว้ว่าตอนเป็นเด็กเคยแอบดูเจ้าพนักงานถวายรูดพระศพสมเด็จกรมพระยานฤทธิ์ซึ่งในขั้นตอนการเชิญพระศพลงสู่พระโกศปรากฏว่าเห็นแต่หัวกะโหลกและกระดูกห้อยอยู่ในผ้าขาวนั้นการถวายรูดมีครั้งสุดท้ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับคืองานพระบรมศพสมเด็จพระศรีศิวรินทิราบรมราชเทวีพระวันวสาอัยกาเจ้าต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ งานพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี สำนักพระราชวังได้ตกลงกันว่าควรงดการถวายรูดเสีย เพราะพระมังสาแห้งติดไปกับพระบรมอัฐ คือเนื้อหนังแห้งติดกระดูก ซึ่งมีผลมาจากการที่บรมศพได้รับการถวายฉีดฟอร์มาลีนเข้าไปในพระบรมศพแล้วนั่นเองครับ จากภาพที่ปรากฏบนหน้าจอภาพตัวอย่างประกอบลักษณะของกระทะใบบัว และภาพของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า พระราชวงศ์องค์สุดท้ายที่มีการถวายรูด และภาพตัวอย่างของการห่อศพในกรณีนั่งโกศนั่นเองครับ ในการพระราชพิธีพระบรมศพของพระมหากษัตริย์ และพระราชวงศ์ชั้นสูงนั้น เมื่อมีการเสด็จสวรรคตหรือสิ้นพระชนม์ลง ก็จะมีการพระราชพิธีถวายน้ำสงพระศพ หรือพระบรมศพ ถวายเครื่องขาวทรงพระบรมศพ และถวายเครื่องบรมราชภูษิตาภรณ์อย่างเต็มที่ คือหมายถึงเครื่องทรงพระบรมศพเต็มยศพระมหากษัตริย์ หรือพระอัครมเหสีนั่นเองครับ จากนั้นเจ้าพนักงานจะถวายพระสางหรือหวี แก่องค์ประธาน เพื่อทรงหวีพระเกศาพระบรมศพขึ้นหนึ่งครั้ง ลงหนึ่งครั้ง และขึ้นอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นทรงหักพระสางวางไว้ที่พาน ซึ่งเจ้าพนักงานเชิญอยู่ การหักพระสางนี้เป็นปริศนาธรรมอย่างหนึ่ง คือเพื่อแสดงว่าไม่ต้องการความสวยงามใดๆอีกแล้ว หมดประโยชน์ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ต้องตกแต่งกายใดๆอีกแล้ว ครั้งพิธีส่งน้ำพระบรมศพพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั้น สมเด็จพระนางเจ้าศิวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ ผู้เป็นอัครมเหสี ผู้ทรงเป็นผู้หักพระสางนี้เอง จากนั้นเจ้าพนักงานจะถวายขี้ผึ้งแผ่จนเต็มพระพักตร์ครับ แล้วอุดพระทวารทั้งเก้า เพราะในอดีตนั้นยังไม่มีการถวายยาฉีดฟอร์มาลีน จากนั้นเจ้าพนักงานจะอัญเชิญพระสุพรรณจำหลัก ปริมณฑลฉลองพระพักตร์ หรือว่าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือแผ่นทองคำจำหลัก ลายปิดพระพักตร์เพื่อเป็นการปิดถวายพระเกียรติพระบรมศพ เพื่อไม่ให้เห็นพระพักตร์ หากพระบรมศพมีสภาพที่มิบังควรเห็นนั่นเองครับ ซึ่งพระบรมศพพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็รับการถวายแผ่พระพักตร์นี้ ปิดที่พระพักตร์ตามโบราณราชประเพณีทุกอย่าง เพียงแต่พระบรมศพไม่ได้ทรงพระชฎาห้ายอดลงที่พระเศียร เพราะพระชฎาห้ายอดนี้สำหรับพระบรมศพที่ลงประทับนั่งพระโกศจึงทำได้เพียงอัญเชิญพระชฎาไว้ข้างๆพระเศียรเท่านั้นครับ จากภาพที่ปรากฏบนหน้าจอในขณะนี้ พระราชพิธีส่งพระบรมศพ สมเด็จพระเจ้ากรุงกัมพูชาธิบดีศรีสวัสดิ์ประดิษฐานอยู่บนพระแท่นที่พระพักตร์ทรงแผ่นทองคำจำหลักลาย ก่อนอัญเชิญพระบรมศพลงในพระบรมโกศจากภาพที่ปรากฏอีกภาพหนึ่ง คือแผ่นทองคำจำหลักลายปิดพระพักตร์พระชฎาห้ายอด และหวีในพิธีส่งน้ำพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดนั่นเองครับ และจากภาพที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้เป็นภาพบางส่วนจากภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทยเมื่อเจ้าพนักงานถวายแผ่นพระพักตร์ทองคำถวายพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชาหน่อพุทธางกูลครับและว่าด้วยเรื่องน้ำของพระบุพโพหรือว่าน้ำเหลืองจากพระศพหรือพระบรมศพซึ่งต่อจากนี้ผมขออนุญาตใช้คำว่าพระศพและพระโกศแทนนะครับเป็นเรื่องราวเฉพาะกับพระศพที่ประทับในพระโกศเท่านั้นโดยเรื่องของพระบุพโพจะเกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าพนักงานภูษามาลาอัญเชิญพระศพลงประทับยังพระโกศแล้วนำเสด็จพระโกศขึ้นตั้งบนแท่นเบญจดลหรือพระแท่นแว่นฟ้าตามแต่ยศของพระศพนั้นๆครับพระแท่นนี้มีลักษณะเป็นเครื่องไม้ปิดทองประดับกระจกสีลดหลั่นลงมาด้านล่างของพระแท่นนี้จะมีถ้ำพระบุพโพหรือภาชนะเก็บน้ำเหลืองหรือว่าของเสียจากพระศพนั่นเองครับซึ่งจะมีลักษณะเป็นไหดินเผามีท่อลักษณะเป็นไม้ไผ่เจาะปล่องให้เป็นรูยาวเหมือนท่อส่งพระบุพโพจากฐานพระโกศลงมาแล้วยารอยต่อระหว่างปากไหกับท่อหรือปากท่อกับพระโกศนั้นด้วยขี้ผึ้งซึ่งในปัจจุบันนั้นก็เปลี่ยนเป็นไหเซรามิกและก็ท่อพลาสติกแล้วนะครับและเมื่อพระบุพโพไหลลงมาจนเต็มไหเจ้าพนักงานก็จะเปลี่ยนไหใบใหม่แทนเรื่องถ้ำพระบุพโพนี้ยังปรากฏเรื่องราวตอนหนึ่งในงานพระบรมศพพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์หนึ่งเพราะในอดีตนั้นเรื่องพระบุพโพเป็นเรื่องหนักใจของคนทั้งในอดีตยังไม่มีเทคโนโลยีทางการแพทย์เพราะพระบุพโพมักจะส่งกลิ่นรบกวนในเวลาที่มีการสวดบำเพ็ญพระราชกุศลทำให้เจ้าพนักงานต้องสุมเครื่องไม้สมุนไพรดับกลิ่นอยู่ตลอดเวลาเพราะต่างก็กลัวว่ากลิ่นจะแรงเกินไปเกรงจะเสื่อมเสียต่อพระเกียรติยศของเจ้านายในพระโกศจึงนำความกราบบังคมทูลลงความเห็นกันว่าให้เจาะพื้นที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเพื่อประดิษฐานถ้ำพระบุพโพไว้ลึกๆเพื่อจะได้ไม่มีกลิ่นมารบกวนงานพระราชพิธีส่วนในการจัดการพระบุพโพในขั้นต่อไปนั้นก็คือก่อนถึงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงหรือพระราชทานเพลิงเจ้าพนักงานก็จะขึ้นไปยังพระแท่นทำการเปลื้องเครื่องพระโกศทองออกหรือที่จะเห็นเป็นโกศรองนอกประดับอัญมณีให้เหลือเพียงพระโกศฉลองในที่เห็นเป็นโกศโลหะสีทองที่ไม่ประดับอัญมณีนั่นเองครับจากนั้นก็จะอัญเชิญพระโกศรองที่ให้ทรงพระศพอยู่ลงมาจากนั้นอัญเชิญพระศพออกมาทำการเปลี่ยนผ้าห่อศพผืนใหม่ถวายส่วนพระบุพโพนั้นก็เชิญมาเคี่ยวในกระทะใบบัวใส่เครื่องไม้สมุนไพรหอมเคี่ยวให้แห้งแล้วห่อด้วยผ้าขาวอีกครั้งจากนั้นก็นำทั้งพระบุพโพที่ผ่านการเคี่ยวและผ้าห่อศพผืนเก่าเข้าไปในหีบไม้ที่มีลักษณะเป็นหีบสี่เหลี่ยมจัตุรัสทาสีทองหรือทาสีขาวแล้วอัญเชิญไปที่พระราชทานเพลิงที่เมรุผ้าขาวหรือเมรุขนาดเล็กทาสีขาวสร้างขึ้นเฉพาะงานที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ก่อนที่จะเปลี่ยนมาพระราชทานเพลิงที่เมรุหลวงวัดเทพศิรินทราวาสเป็นอันสิ้นสุดเรื่องของพระบุพโพ จากภาพที่ปรากฏคือผังแสดงการวางถ้ำพระบุพโพที่ใต้พระแท่นและเป็นภาพพิธีถวายพระเพลิงพระบุพโพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดถวายพระเพลิงพระบุพโพในเตาเผาแบบสมัยใหม่ที่เมรุหลวงวัดเทพศิรินทราวาสและจากอีกภาพหนึ่งนะครับเป็นภาพรูสำหรับท่อพระบุพโพที่ใต้ฐานพระโกศสังเกตจากภาพจะเห็นเป็นแผ่นเหล็กตรงมือคนจับเมื่อเปิดออกจะเป็นแผ่นตะแกรงนั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับขอขอบคุณแหล่งที่มาอีกครั้งสำหรับเว็บไซต์ บล็อกดิท ดอท คอม และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานร้อยเรื่องราวและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยและหากท่านผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะหรืออยากพูดคุยกับพวกเราสามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ